จัดฟันวันแรกเจออะไรบ้าง มีความรู้สึกอย่างไร ราคาเท่าไหร่ ไปฟังกันเลยครับ ก็ต้องมาบอกก่อนนะครับว่าทำไมถึงไปจัดฟันนะครับ พื้นฐานแล้วเนี่ยเป็นคนที่ เอ่อฟันเนี่ยมีการเรียงตัวอยู่แล้วดีอยู่แล้วนะครับ แต่ด้วยการที่เราใช้ชีวิตโดยการที่ ไม่ได้ดูแลช่องปากให้ดีนะครับ มันก็จะ เอ่อมีหินปูนนะครับเนี่ยอย่างแรกเลยหินปูน ฟันผุไปไปมาๆเนี่ยฟันคู่หน้านี้ห่างนะครับ ก็คือเขาแยกตัวออกจากกันแบบนี้ แล้วเรามีความรู้สึกว่ามันเสียบุคลิกนะครับ แล้วก็ต้องบอกก่อนว่าเดมได้มีการเอ่อเกิดอุบัติเหตุนะครับทำให้ฟัน ซี่นี้ของด้านบนนะครับ บิ่นหายไปประมาณครึ่งหนึ่งนะครับ หลังจากที่ฟันบิ่นหายไปเนี่ยเราก็เอ่อได้ ค้นหาใน Facebook ว่าเอ้ยมีร้านไหนเนี่ยสามารถที่จะ ต่อฟันให้เราได้บ้างนะครับ จนก็เจอหลายๆร้านนะครับ จนไปเจอร้านหนึ่งเขามีโปรโมชั่นอยู่ก็คือ ต่อฟันเนี่ย ที่บิ่นหายไปเนี่ยแค่ซี่ละห้าร้อยบาท ซึ่งถูกกว่าร้านอื่นๆ เราก็เลยลองเข้าไปดูแล้วก็ลองสอบถามนะครับ แล้วด้วยนะตอนนั้นเนี่ย เรามีปัญหาหินปูนด้วยนะครับ ก็เลยเออลองตัดสินใจ เข้าไปขูดหินปูนและไปต่อฟันก่อนนะครับ เพื่อจะได้รู้ว่าแรงมือของคุณหมอเนี่ยเป็นยังไง เอ่อร้านเป็นยังไง การบริการเป็นยังไงบ้างนะครับอ่ะก็หลังจากที่ได้ค้นหาข้อมูลเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ขับรถไป ร้านนี้จะอยู่ที่ซอยแบริ่งอะนะครับ ซึ่งค่อนข้างไกลจากบ้านมากๆ เพราะว่าบ้านเนี่ยอยู่พระรามสามนะฮะ แต่ก็เลือกที่จะไปร้านนี้เพราะว่าด้วยความที่มันถูกนะครับ เพราะปกติแล้วเนี่ยการต่อฟันบิ่นเนี่ยจะอยู่ที่ซี่ละประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ แต่ที่นี่เนี่ยคือคิดแค่ ห้าร้อย นะครับ แล้วก็ขูดหินปูนก็ ห้าร้อย ถอนก็ ห้าร้อย เท่านั้นเองเราก็เลยเลือกไปที่นั่น จนพอไปถึงที่ร้านเนี่ยนะครับ ก็กล้าๆกลัวๆเนอะ คือเราเป็นคนกลัวกลัวหมอฟันอยู่แล้วนะครับ บอกความประสงค์ว่าเราเนี่ยต้องการมาต่อฟันที่มันบิ่น แล้วก็ ต้องการที่จะขูดหินปูน พอหลังจากนั้นปุ๊บเราก็ได้มีการขูดหินปูนเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็มีการต่อฟันที่บิ่นเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเดมจะให้ดูนะครับว่าต่อมาแล้วเนี่ยมันเป็นแบบนี้ นะครับ เอ่อหลังจากที่ต่อฟันเสร็จแล้วเนี่ย เอ่อคุณหมอคุณหมอก็ได้พูดกับผมนะครับว่าเอ่อฟัน คู่ล่างอะนะฮะที่มันห่างออกจากกันเนี่ยมันล้มมันดูก็คือแผงล่างเนี่ยคือฟันมันล้มคุณหมอก็เลยลองถามเราว่า ต้องการที่จะจัดฟันไหม เราก็อ่ะโอเคลองคุยกับหมอขอดูรายละเอียดนู่นนี่นั่นว่าเราจะต้องจ่ายเท่าไหร่จบเคสแล้วเนี่ยเราเสียเงินเท่าไหร่รีเทนเนอร์เนี่ยมีส่วนลดไหมหรือฟรีไหมอะนะครับก็หลังจากที่คุยรายละเอียดกับคุณหมอแล้วนะฮะเราก็ ขอดู ค่าใช้จ่ายนู่นนี่นั่นเสร็จปุ๊บ เราก็ตัดสินใจที่จะใส่เหล็กจัดฟันเลยนะครับโดย เดมเนี่ยมีการอุดฟันหนึ่งซี่นะครับไม่มีฟันคุดเลยนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยคุณหมอให้เดมเนี่ยกลับไปพัก ช่องปากหนึ่งสัปดาห์นะครับพอหลังจากหนึ่งสัปดาห์เสร็จปุ๊บคุณหมอนัดอีกทีหนึ่งเพื่อ ไปเอ็กซเรย์ดูว่าเรามีฟันคุดไหมนะฮะ วันนั้นก็ขับรถไปนะครับพอไปถึงเสร็จปุ๊บพอ เขาเรียกคิวเราเนี่ย ทางพนักงานนะครับให้เราเนี่ยขึ้นไปเอ็กซเรย์นะครับซึ่งเครื่องเอ็กซเรย์เป็นเครื่องใหญ่มาก <laughs> เขาก็ให้เราเนี่ยเอาคางเนี่ยไปวางไว้บนเครื่องแบบนี้นะฮะวางไว้บนเครื่องแล้ว เอ่อจะให้เรากัดแท่งพลาสติกไว้อะครับแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเครื่องเอ็กซเรย์มันก็จะหมุน หมุนรอบตัวเรานะฮะพอหลังจากที่เอ็กซเรย์เสร็จแล้วเนี่ยเราก็มานั่งรอดูผลประมาณ สิบนาทีนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยคุณหมออธิบายโครงสร้างของฟันเราให้ฟังนะครับว่าฟันบนเราเนี่ยไม่มีปัญหานะอาจจะมีแค่ฟันบิ่นอย่างเดียวนะครับส่วนฟันล่างเนี่ยแผงหน้าทั้งแผงเลยคือมันล้มนะฮะเดี๋ยวจะขึ้นรูปให้ดูนะครับว่า ฟิล์มเอ็กซเรย์ที่ได้มาเนี่ยฟันมันล้มยังไงนะฮะ
ก็เป็นฟิล์มเอ็กซเรย์นะครับ จะเห็นว่าฟันด้านล่างล้มนะฮะ
หลังจากที่ดูฟิล์มเอ็กซเรย์แล้วก็ประเมิน การรักษาแล้วนะครับคุณหมอได้ทำการอุดฟันนะครับอุดฟันซี่ข้างในหนึ่งซี่นะครับแล้วก็ ติดเหล็กเลยนะครับโดยการติดเหล็กของคุณหมอเนี่ย ก็คือจะติดทั้งล่างทั้งบนพร้อมกันนะครับคุณหมอให้เหตุผลที่จะต้องติดเหล็กทั้งล่างทั้งบนพร้อมกันเพื่อให้คนไข้เนี่ย ได้มีการปรับตัว กับเครื่องมือที่อยู่ในปากก่อนนะครับแล้วคุณหมอเนี่ยไม่ได้ติดเหล็กเข้าไปลึกถึงข้างในฟันกรามนะครับโดยคุณหมอเนี่ยติดเหล็กถึงแค่นี้ นะครับ ขอโทษนะฮะ ติดเหล็กถึงแค่ซี่นี้เท่านั้นนะครับ โดยที่ยังไม่ได้ยึดเข้าไปถึงข้างในนะฮะ เพราะว่าคุณหมออยากให้คนไข้เนี่ยได้มีการปรับตัวก่อนนะครับ และเคสของผมเนี่ยมันเป็นเคสพิเศษนิดนึงคือเราเนี่ยเป็นคนที่ฟันสบลึก คุณหมอแนะนำว่าให้เราติดไบต์หรือตัวยกฟันนะครับ เพื่อไม่ให้ฟันของเราเนี่ย กระทบโดนเครื่องมือด้านหน้าและทำให้เครื่องมือเนี่ยหลุดหรือเกิดการเสียหายนะครับ โดยไบต์เนี่ยจะถูกติดตั้งในฟันกรามนะครับ ซี่สุดท้ายก็คือเนี่ยเดี๋ยวผมให้ดูจะเป็นแบบนี้ จะเป็นสีฟ้าๆแบบนี้นะครับ คุณหมอก็ได้ทำการฉีดเข้าไปนะครับ เพื่อให้เราเนี่ยมีตัวยกฟัน หลังจากนั้นเสร็จปุ๊บก็เลือกสีใส่ยางเรียบร้อยนะครับ เอ่อ ก็มาชำระเงินนู่นนี่นั่นแล้วก่อนที่จะกลับบ้านนะครับ คุณหมอก็ได้บอกว่าเราจะต้องเปลี่ยนพฤติกรรมการเคี้ยวอาหารใหม่ทั้งหมด เพราะว่าตอนนี้เราได้ทำการยกฟันแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวจะอธิบายเกี่ยวกับการยกฟันของไบร์ทให้ฟังนะครับ ก็คือปกติแล้วเนี่ยฟันของเราเนี่ยเวลาเราเคี้ยว เขาจะเคี้ยวได้แบบนี้ สบกันแบบนี้นะครับ หลังจากที่ติดไบร์ทในในฟันกรามคู่นี้นะครับ ฟันของเราเนี่ย จะสามารถบดเคี้ยวได้แค่ คู่ที่ติดใบเท่านั้น ส่วนฟันอื่นๆด้านหน้าหรือฟันอื่นๆนะครับ เขาจะถูกยกขึ้นแบบนี้นะครับ แล้วเวลาเราเคี้ยวอาหารเนี่ย เราจะเคี้ยวได้แค่ฟันกรามที่ติดใบเท่านั้นนะครับ อาหารเขาก็จะอยู่ตรงนี้เราจะเคี้ยวอาหารได้ไม่ละเอียด แล้ว ปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือหนึ่ง เรากินอาหารไม่อร่อยเลย สองคือปวดฟันมากนะฮะ เพราะว่ามันตึงไปทั้งปากเลย สามก็คือ ท้องผูก เพราะว่าเราเนี่ยเคี้ยวอาหารไม่ละเอียดนะครับ แล้วเราต้องกลืนลงไป นั่นคือสาเหตุของการท้องผูกนะฮะ คือหลังจากที่เราติด เครื่องมือจัดฟันแล้วนะครับ วันรุ่งขึ้นเนี่ยมันคือวันที่ทรมานที่สุดนะฮะ ก็คือเราปวดหัว ปวดฟันร้าวขึ้นไปปวดถึงหัวเลยนะครับ แล้วคือเรารู้สึกเลยว่าในปากของเราเนี่ยมันตึง กินข้าวไม่ได้นะครับ แล้วก็บวกกับการที่เราจะต้อง มีใบยกฟันเนี่ยติดอยู่ในฟันตลอด มันทำให้หนึ่งเรารำคาญมาก เราพูดไม่ชัดนะครับ เราเคี้ยวอาหารไม่ได้ เราปวดฟัน ทุกอย่างคือทรมานจนเราคิดถึงว่า เอ๊ะ เราจะใส่เหล็กดัดฟันทำไมนะ อะไรอย่างเงี้ย <laughs> ช่วงนั้นก็คือต้องงดการกินชาบูการกินหมูกระทะไปเลยนะครับ เพื่ออืม อยากหล่ออยากสวยก็ต้องทนนะนะฮะ เรื่องราคา ลืมพูดไปเลยว่าราคา หมอบอกว่าการติดเหล็กจัดฟันของเดมเนี่ย รวมแล้วเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สามหมื่นสองพัน บาท ซึ่งถ้าเทียบกับหลายๆร้านที่อยู่ในละแวกบ้านเนี่ยคือถือว่าถูกมากนะครับ แล้วก็ การขูดหินปูนหรือการถอนฟัน จะอยู่ที่ ห้าร้อย บาท นะครับ ถอนหนึ่งซี่ก็คือ ห้าร้อย นะครับ ขูดหินปูนครั้งละ ห้าร้อย ส่วนรีเทนเนอร์เนี่ยคุณหมอแถมให้นะครับ รีเทนเนอร์ก็จะเป็นแบบว่าที่เป็นเรซินมั้งผมเรียกไม่ถูกเหมือนกันที่เป็นสีสีนะครับ ก็จะเป็นรีเทนเนอร์แบบนั้นนะครับ หลังจากที่ติดเหล็กจัดฟันเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะต้องมีวิธีการดูแลช่องปาก คือจากปกติแล้วเนี่ยเราจะแปรงฟันเช้ากับก่อนนอนถูกต้องไหมหลังจากที่ติดเหล็กจัดฟันแล้วเนี่ย เวลาเรากินอาหารมันจะเข้าไปติด ทุกอย่างจะติดอยู่ในนี้หมดเลยนะครับ มันทำให้เราเนี่ยต้องรักษาสุขภาพฟันใหม่ แปรงฟันบ่อยขึ้น แปรงฟันคือทุกครั้งหลังจากทานอาหารเลยบ้วนปากนะฮะ ใช้ไหมขัดฟันนะครับ แต่คือ พอเราใช้แล้วเนี่ยเรามีความรู้สึกว่าเออ เรารักช่องปากเรามากขึ้นเนาะเรามีความรู้สึกว่าเออมันดีอ่ะมันมันทำให้เรามีความรู้สึก เรามั่นใจมากในการที่จะพูดหรือในการที่จะยิ้มนะครับครั้งแรกที่ติดเหล็กจัดฟันเลยก็คือ ใส่สีนี้เลยนะครับเห็นไหม เป็นสีเขียวนะครับ อ้อลืมพูดไปอีกเรื่องหนึ่งคือว่า ตอนที่เดมจัดฟันเนี่ยคุณหมอยังไม่ได้ถอนฟันนะครับ เนื่องจากว่าคุณหมอเนี่ยยังยังก้ำกึ่งอยู่ว่าคุณหมอต้องการที่จะถอนหรือต้องการที่จะเจียขอบฟันเพื่อดึงฟันให้ชิดนะครับคุณหมอก็ได้มีการเว้นเห็นไหม เว้นฟันเอาไว้บนหนึ่งล่างหนึ่งนะครับของแต่ละฝั่ง เพื่อจะประเมินอีกครั้งหนึ่งว่าเราเนี่ยจะต้องทำการถอนไหมถ้าถอนก็จะเป็นสีซี่ตรงนี้ที่คุณหมอเว้นในการติดเครื่องมือไว้นะครับสำหรับใครนะครับที่คิดว่าอยากจะไปติดเหล็กจัดฟันแนะนำเลยนะครับให้ติดได้เลยไม่ต้องกลัวนะครับคุณหมอไม่น่ากลัวอย่างที่คิดนะฮะ ประโยชน์ของการติดเหล็กจัดฟันเนี่ยมันมีเยอะแยะนะครับแต่เพื่อนๆก็ต้องอย่าลืมด้วยนะครับว่าการติดเหล็กจัดฟันแล้วเราจะต้องดูแลรักษาสุขภาพช่องปากให้ดีด้วยนะครับ ยังไงฝากติดตามกดกระดิ่งด้วยนะครับและเดี๋ยวคลิปต่อไปนะครับจะมาให้ดูเกี่ยวกับอุปกรณ์ การทำความสะอาดฟันนะครับมันดีมากเลยนะครับเดี๋ยวมาสาธิตให้ดูยังไงฝากติดตามด้วยนะครับไปแล้วครับสวัสดีครับ